มาไม่ทำน้ำขึ้น ไอ้ปลามันสนลงอย่างเดียวกิ่งไม้อยู่นั่นเลย
เอาไม่เอาใส่ท่อเนี่ย
ท่อมันใส่ไม่ได้
อันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่สวยกว่า
มีอีกอันไหม
นะ เนี่ยเดี๋ยวอย่างขนาดนี้180นะ
ไปทำเองไม่ได้ปะ
ทำได้มีตัวอย่างทำได้
เอาผ้านั่นทำได้ไหมผ้าลี่เนี่ย
ได้ติดกุ้งดีจัง ปลา น้ำมันมาเข้าใจป่ะ
น้ำมาคือน้ำขึ้นมาเนี่ยจากคลองอ่ะ
ปลาไม่สนลง เยอะ
อันนี้อะไรวะ ไอ้โง่
โง่
ใครโง่
นี่ปลาโง่
ปลาหรือเรา ก็ดึงไงขวางนี่เลย
ขวางแม่น้ำเลย
มันเข้าตรงไหน
ปลาเข้า
อ๋อ
ที่ยมเก็บเหนียวนี่ เก็บแล้วไม่แกะ
แล้วทำไงตอกหลัก
หลักนี้เชือกถึงไหม
น้ำลึกกันวะ
ลงไปแล้วรอบหนึ่งนี่ขึ้นมาขายแท้เก่า ใช่ ตรงนี้ ข้าวมีตะปู
ตอนนี้ลงไปแล้วครับ เอาลงไปมัดตรงไหน
ลงเงินนะตรงนี้มีตะปู แล้วตูดบานเหมือนผม
เดี๋ยวไปลงทางนู้นที่ท่อนึง
มันท่อได้
ตอนนี้ก็
โอ้โหขาดลงมา
ที่โง่นะครับ ลงดักปลา ก็สาวนะครับ
จี้เชือก
ตอนนี้มันมีส่วนที่สึกหรอนะครับเราก็ต้องซ่อมแซมหน่อย ถ้าไม่งั้นก็คือไม่ได้กินแน่นอนครับปลา ตรงเมื่อกี้เราดักรอบไปแล้วครับ ตรงนี้ดักให้โง่ครับ พอดักโง่เสร็จแล้วก็จะงมหอยนะครับ หอยกาบนะครับ ซึ่งผมเคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ตอนนี้ มาเจอแหล่งครับ โหนานแล้วครับ ประมาณ30 กว่าปีแล้ว ไม่ได้กิน นี่ครับ เซียนโก้นะครับเซียนหาปลา เอ่ยชื่อบริเวณนี้เขารู้จักหมดนะครับ โกะท่าทราย
มีแต่ดำ
อ๋อเนี่ยเมียแก
มีแต่ดำ ตอนนี้มันยังไม่เหลืออยู่กรุงเทพ
อยู่ด้วยกันอยู่ไหม
นะ
อยู่ด้วยกันอยู่ไหม เมียตาดำอ่ะคงอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ด้วยกัน นี่แหละที่ด่าจะดำ ยัดมันโคตร
<laughs>
นี่แหละดำหมด กินข้าวมาม่า น้ำแรงเลย อยู่นี่
มัดตรงนี้ดีป่ะล่ะ ฮะ น้ำแรงอ่ะ
ขอตะปูมาก่อน
ตอนนี้น้ำมันแรงนะครับ ต้องเปลี่ยนที่
แรงก็ดักได้แต่มันจะลอย
ที่น้ำแค่เนี้ย
ที่มันยืน ไปเลยอยากไปไปไหนไปรอด มัดก้อนหินก่อน หินถ่วง
แล้วทางนู้นปลาไม่ไปอ่ะ
ฮะ
ทางนู้นอ่ะ
ฝาก็ไปทั่วแล้วแต่ดวงเนี้ยน้ำมันแรง
แล้วแต่ตัวไหนจะเข้าใช่ไหม
ที่เข้ามันเยอะแยะ ที่เข้ามีตั้ง10 ตารางวา มีทุกรู
อันนี้คือวัดดวงนะครับ แล้วแต่ตัวไหนโชคร้าย
มันต้องกะเกณฑ์น้ำมันแรง อันนี้ต้องดักที่แคบนี่มันกว้าง ที่ลอก งานดีๆมันหายไปแล้ว พวกลักไปแล้ว
ตรงนี้เริ่มได้แล้วนะครับ เอาหอยต่อนะครับ ปลามันยังไม่แน่นอนเอาหอยไปก่อนเดี๋ยวก็มาดูดิ
เดี๋ยวหาลูกตีใหญ่ก่อน ลูกตีใหญ่อยู่ใจเย็น มันเป็นเหลือบมันเป็นแอ่งเป็นแอ่งอยู่ หอยทรายจ้าหอยกราบหอยกราบ
โอ้เยอะแยะเลยครับ
หอยหอยหอย
โอเคครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะลงไปแล้วครับ
หอย
โอ้โหนี่ครับตัวใหญ่ๆครับอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ
เนื้อแน่นเนื้อแน่น
เราใช้เวลา งมนะครับ2 คนประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ได้มาขนาดนี้นะครับ แค่นี้ก็พอครับ
นี่ว่าใหม่มืดมืดมืด